เฉลิมชน หกสิบเก้า พระพรรษา น้อมวันทาบาทบงพระทรงศรี พระเกียรติเกริกก้องล่าทั่วธานี ปฐพีชุ่มฉ่ำน้ำพระทัย ขอทวยเทพประทานพระชัยเดช ทะปกเกตคลองธรรมนำสมัย ขอพระชนยืนยิ่งมิ่งขวัญชัย น้อมถวายขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายไพบูลย์โอมาก รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง